เอาละครับก็ขอสวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผมกับ KIGz Studios นะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Elden Ring ซึ่งวันนี้เราจะไปคฤหาสน์ภูผาเพลิงแบบง่ายๆนะครับขอเริ่มจากจุดพรที่ชื่อว่า เกาะทิวทัศน์นะครับให้เราเดินไปบริเวณ ตรงรูป กล้องส่องทางไกลตรงนี้นะครับจะเจอ NPC ที่ชื่อว่าลายาผู้สืบหานะฮะ เรา กว่าครับ บริเวณนี้ระวังซีฟู้ดทั้งหลายตรงนี้ครับ เราต้องไปรับ quest นางก่อนนะฮะซึ่ง อาจจะอยู่ตรงกับเขาเรียกหอคอยตรงนี้ เขาจะเรียกว่าหอคอยหรือศาลาดีนะ
Hello? Hello?
กับนางก่อนนะครับ
Please, hell, it's rather my mistress, but I was a could I ask that thug only if you've any?
นางบอกว่าข้าโดน
Oh, what a blessing that we've the thug should please.
ขโมยสิ่งมี ค่าของข้าไปนะ ครับให้ช่วยไปเอาคืนให้ข้าที
The thug, please.
นี้ นางจะให้เราเดินทางไปบริเวณกระท่อมกุ้งต้มนะครับ ไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลนะ แนะนำให้ทำตอนกลางคืนกลางคืนกลางวันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนจะเจอปักษามรณะลง ไหวไม่ไหว ไปเลยนะครับกระท่อมกุ้งต้ม มาถึงตรงนี้ให้เปิดจุดพรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปคุยกับพ่อค้าขายกุ้งตรงนี้ นะครับ กับ เขาเลยนะครับ
What are you trying to start?
กดคุยไปเรื่อยๆนะครับ
Ah, show me and I'll consider. I'm not in love with you're a first.
ซื้อไปเลยนะครับ
All right. Things no your bloody eye.
คุยไปจนกว่าจะ
Oh.
นี่นะ ครับ
All right then.
จนเขา ขายกุ้งให้เราเนาะ
I could be. Oh, all right, well, but it ain't my fault anyway. Lucky she ain't.
แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จซื้อไป1ตัวนะครับ
Never met someone with it make good mate. I'll be seeing you.
เราก็จะได้ท่านอนแผ่มานะครับ
Marek.
ซึ่ง นี่เราก็
Marika's tip.
ไป เรื่อยๆนะครับ
You're tarnished too. Can you see it then? I can't see it. Makes no bloody sense. Cruel bloody joke you ask. Maybe something went to the tree, I'm saying.
เขาจะบอกว่าเขาจะไปเจอลงบริเวณ ราบสูงอัลตัสอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับ quest ผู้เสพอาจมเนาะ จากนั้นเราจะเจอลายา ที่เดิมนะ ให้กลับไปที่เดิมนะครับ
Please stop, brave Tarnished. You will only tire by striking this barrier. Besides, I am no foe of yours. Please, think this over. I see. The thug should please. Oh yeah, thank you kind.
เอาสร้อย คอให้นางนะครับ
Did I forget to? I
แล้วนางก็จะให้จดหมายเชิญไป
see stalwart. You are very brave. You are a steady heart.
คฤหาสน์ภูผาเพลิง เนาะ
Such, please. Take this. Brave, most tarnished, but you are the volcano man. Oh, this land, but the live instead. At the base, it was ex. I have faith in. I do hope.
จากนั้นให้เราเดินทางไปที่ราบสูงอัลตัสตรง บริเวณ สำหรับคนที่ทำ quest ต้นเกมเนาะเราขึ้นแท่นยกไปเลยก็จะเจอนางด้านบนนะครับ ส่วนใครที่มาแล้วให้เราไปที่ราบสูงอัลตัสได้เลยนะครับ ให้ไปตรงแท่นยกนะครับ บริเวณด้านบนแท่นยก จะเจอรายายืนรอเราอยู่นะครับ แท่นยกเด็กพัด
I've been waiting.
คุยกับนาง เลยนะครับ
I knew you. I hereby take my hand.
นางจะพา เข้าไป
Give me your hand. I will pray.
นางจะพาเราไปพบกับเจ้านายของนางเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณคฤหาสน์ภูผาเพลิงนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการเดินทางมาแบบง่ายๆนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีจะมาเนาะ ส่วนใครที่ เดินไปแล้วหรือเดินทางมาถึงแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะนี่แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีทริคอะไรมาแนะนำติดตามให้ได้กับช่อง KIGz Studios กับเกม Elden Ring ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอ สวัสดีครับ